บ่กลับหัวมันเลย
ปะโต้
บ่ต้องกลับเลย
มั่นใจคักขนาดนี้พี่น้อง
แม่น
ว่า
แล้วเคยฝันเคยออกเคยได้
ครับ
แต่นานแล้วของคนมาฝันอีก
อะไรครับ
ครับ
ลูกนี่
ครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ท่านเข้าสู่ช่องพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อหมอครับพี่ครับหมอดูตาทิพย์หมอดูแม่นๆบ่ว่าตะบลูหมอแม่นบอกเลขกับแม่นอีกนะครับเนาะ แตก2ตัว3ตัวมาตลอดครับพี่ครับโค้งสุดท้ายเมื่อนี้พ่อหมอเพิ่นถิ วงให้ตัวใดครับพี่ครับไป ติดตามพ่อหมอนะครับเด้อ FC ครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับพี่ครับแนวทางที่เป็นยังไงไปฟังพ่อหมอเพิ่นที่บอกสู่ฟังครับพี่ครับ เพิ่นฝันเพิ่มเติมบ่หรือว่าเพิ่นย้ำตัวเก่าเน้นๆตัวเก่าครับพี่ครับไปตาม พอสบายพารวยไปครับ FC ครับ นะ สวัสดีครับพ่อครับผมครับผมสวัสดีพ่อนะครับเนาะครับ
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC มาตามถ่ายชุดโค้งโค้งเป็นโค้ง โค้งสุดท้าย
นี่โค้งคักโค้งแน่ป่ะ โค้งสุดท้ายของพ่อหมอนะครับเนาะ หมอดูตาทิพย์หมอดูแม่นๆบ่ว่าแต่ดูหมอแม่นบอกเลขก็แม่น โอ
อืม้
โค้งนี่
9779อยู่หั่นติ
9779 99อยู่หั่นมาเก้าอย่างเดียวอยู่หั่นน่ะ
เพิ่นจะบอกอะไรพอเราบอกอยู่ได้เหมือนแล้วว่าเดือนนี้เบิดเดือนแล้วว่ะ
อืม
เก้าวัดเดือน
โอ้
ก็ยัง เนาะฝันเนาะ
ครับผม
มาเก่าคือเก่าอยู่
โอ้งวดนี้ก็ได้ โอ้ผู้ใด เก่าติดต่อกันมาสองสามงวดเลยที่พ่อเพิ่นเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม อาจจะเป็นเก้าตัวใดบาทนี่เนาะครับว่ามันสิเก้าเก้าตัวเก้าบ่ล่ะครับอยู่ที่ติดตามเพราะคุณพ่อเบิ่งครับ
เป็นไปได้
โอ้ติดต่อนะครับเนาะ
เป็นไปได้เบิดเลยเนาะฝันเนาะ
ครับผม
พ่อฝันว่าไหนก่อนฮะ ปวดตองหมดไหมพ่อ พ่อฝันไหมบ่
ฝันว่าพ่อกับแม่ฝันเห็นพ่อกับแม่
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
แต่ก่อนน่ะ
ครับ
ครับ
ครับผม
นั่งเฮียนกันอยู่เฮียน
อืม
อยู่บ้านเก่าได้ไปบ้านเก่า
ครับ
ครับ
อืม
แล้วมันก็สิมีตัวเก่าแล้ว
หืม
เก่าที่มันออกแล้ว
ครับผม
ครับ
โอ้ ฝันว่ากลับบ้านเก่า
แม่น
กลับขึ้นไปเฮียนเก่าหมู่เคยอยู่
โอ้ยบ้านเกิดคุณเจ้า
บ้านเกิดเลย
โอ้บ้านเกิดเมืองนอนเลยป่ะนี่
นั่งเฮียงกันอยู่ผมว่าได้เว้าได้ถาม
ครับ
ไปย่างเข้าบ้านก็ได้เห็น
ย่างเข้าไปเรียกนั่งเครื่องเฮี้ยนเฮี้ยงกันลงโซ่งเนี่ย
พ่อ พ่อกับแม่นั่ง เฮี้ยงกันซองรองเลย
ตีใส่ตัวเก่าแล้วบ้านเก่าเนาะ
ครับผม
อืม
เมื่อก่อนก็ฝันเห็นเพิ่นเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็มาเห็นอีก
อืม
แต่เก่ามันก็เป็นเก้า
ครับ
ครับ
ตีใส่แค่9977
อืม
<laughs> 977
อืม
ตีใส่99กับ77
โอ้ครับผม
ครับ อืม
มันออก97สันตัวบาท
เออ
โอ
อืม
บาท้นี้เรียกก็สิมี บ่91กับ97
โอ้ตัวเก่าอีดี
อืม
เออตัวเก่าทั้งสองเลยว่ะพ่อ
มาที่ มาที่เก่า
อืม ครับผม
ก็เพราะเพิ่นมักกับ91พี่ละ
ครับผมโอ้ย91ตัวเก่าครับอยู่ซี่ครับผมอืม
จะขึ้นอยู่บนเด้อ
เออคือว่าอยู่บน
เนี่ย
กลับหัวไปบ่พ่อก็เป็น16บ่
นะบ่ครับ
ปะโต
โอ้ อืมของพ่อนี่เราบ่กลับ
มั่นใจขนาดได้พอนะพอแล้ววันนี้พี่น้อง
โอ้
อืม
ไม่ต้องกลับเลย
91 นะ
ครับ
โอ้
ก็เอา79
91กับ79
79
ครับโอ้โอ้สุดอันที่ว่า890นี่เดี๋ยวพ่อ
ชุดล้านแตกตัวนี้
อืม ที่เขาคลิปแรกเขาลงไป
890ก็ตีไปหั่นละ
โอ้ครับผมอืม
อ่ะ
ตีใส่ตัวนี้ล่ะ
เอาง่ายๆกับขึ้นแต้มนึงเลย
อืม
แต่มาฝันรุ่นน่ะ
ครับ
ฝันว่าได้ขับรถคันไปเฮียน
อืม
อืม
ครับ
ไป ลงไปควมไป
โอ้
โอ้
เลขมัน2787
โอ้ 2787 278 2787ครับผม
ทะเบียนรถ 2787
อืม
ติพ่อ
แม่น
อืม
เออ787
อืม278 287
แนวฝันหลาย
ครับ
สอนยังก็บ่
278 28
2787
อืมอืม
เลขของสิกลับบ่ ฝันในรถขวมนี่
อืม ครับ
โอ้
ครับ
ผม
ลดความ
ความ
มันตีใส่91มันจะเป็น19บ่
อืม โอ
โอ้
หรือ 79
ครับผม้ อืม
เลขมันถือมาแล้วแต่ว่ามันสิออกตัวใดอยู่ในนี่ล่ะ
เปลี่ยนแปลง ครับ แต่มันจะกลับไปกลับมาตัวใดวะติ
แม่น
อืม
มีนี่นี่แหละบ่พ่อ
ตีใส่แต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นตายแล้วมันเป็นศูนย์มันก็ออก990งวดนั่นก็ได้
ครับผม
แม่น
ครับ
บ่ตีใส่ว่าเพิ่นตายบัดนี้ก็
อืม
เอาตายนำแน่
อืม
ตัวไหนพ่อ
นะ เอา097ไปนะ
097ตัวเก่านี่บ่พ่อ
อืม
091
091นั่นบ่
091 097อันตัวเดียวกับคนกลับขึ้นกับลง7กับ9
แม่น
อืม
สิซื้อได้บ่ล่ะเท่านั้นล่ะเลย
ครับผมอืม
อืม
นั่นเขาอันนะ
อืม
091
แต่ว่า90เพิ่นก็ให้แต่ตองหมดแล้ว
อืมตัวหมดแล้ว 90
90 ของพ่อ
90กับ99
พ่อก็เลยคือว่าเลข ออกงวดที่ผ่านมาน่ะ
เออ
อาจจะมาออกอีก
แม่น
อืม
เลขต้องขึ้นบนเลข
ครับ
ที่อยู่ล่างมันย่านขึ้นบนหรือ91เนี่ย
ครับผม
ครับ
อืม
ก็ย่านมันเป็นอยู่บนตัวเก่า
ครับ
พอได้ไปบ้านเก่าก็
อืม
97กับ91เนี่ยกลับเอา
ครับผม
ครับ
ผมคืออยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี้ แต่เลขล่างให้ได้เด็ดไปเลยตัวเดียว15
แคนเป็นแคนไม่หรอกมัน
15 เบ้ ยบาทนี่
15แค่นี้วงกลมเลยบ่พ่อ15
อืม
อืม
ล่าง
แม่น
ครับ
เอาหนึ่ง
ล่าง
แขนตัวนี้ไงบ่
อื
เอาวงกลมแขน15แต่ว่าหากับติด
ม
บ่แก้ดอกฝันมันบ่แม่นแนวแก้
โอ
อื้ ม เอาเป็นตัวไปเลย
แม่น
ป่าพี่น้อง
มัน ฝันบ่แม่นแนวสิแก้ น่าเกลียดว่า
โอ้
ฝันน่าเกลียด
อืม
เอาแขนล่าง15 หาร
แม่น 15เลย
โอ้15เลยพี่น้อง
แม่น
มาดีเลยพี่น้องเกิดตัวนี้
ผู้ใดติดตามพ่อหมออยู่พี่น้อง
เน้นๆเลยเน้นๆเลย
กระแสมาดีเลยเลยตัวนี้
อืม
15โคโล
อืมล่าง
ฟันขาดปัดหลด
อืม
นะว่า
อืม
ส่วน 3ตัวก็มี
อืม ตัวเดียวโคโล
091
อืม
กับตองวัดมากกับ08เอ้ย890
คนโทรมาหลายอยู่ฝันเกี่ยวหลายอยู่
โอ
ครับผม
้
โอ้โห มันสิลั่นนี่นี่บ่พ่อ
ฝันเกี่ยวหลาย
บ่ได้ก็โทรมาลูก ข้าว่า ซุ่มมาดูดวง
โอ้ฝันเกี่ยว
พ่อฟันเกี่ยว
ฝันเห็นทั้งสั่นทั้งที่อยู่หั่นล่ะ
โอ้บ่แม่นเงินล้านสิอยู่นี่บ่พี่น้อง
อืม
เลขมันสิเข้าหรือมันสิมาตัวเราว่าซั่นแล้ว
อืม
บอกกันได้ เอาสรุปโค้งสุดท้ายพี่น้องแขน15ล่าง
อืม อืม
เน้นล่างอย่างเดียว
ว่องกลมเมืองกึ่ง
อืม
กลมยังไงอาจารย์แหละ
ตัวเดียวคอรอ
แม่น บ่กลับหัวมันเลย
ปะโต้
บ่ต้องกลับเลย
อืม
มั่นใจคักขนาดนี้พี่น้อง
เออ
แม่น
มีที่มาอยู่พี่น้อง
แล้ว
กระแสมาดีเลยพี่น้อง3งวดติดๆเลยเด้
เจ้าหน่อย
อ่า
อืม
ไล่มาจาก 90แล้วเนาะ
มัน เคยฝันเคยออกเคยได้
ครับ
ก็นานแล้วของคนมาฝันอีก
อะไรครับ โอ
ครับ
ลูก้นี่
ถ้าเขาแล้วเขาเง่าเขาบอกเนาะ
คือบ่คือกันแหละ
แม่น
นะ
บ่คือกัน
จังหวะ
เลย
นี่
อันเก่าดิ
เออเอาเลขตัวเก่า 890
อันนี้ตองวัดชุดตองวัด ชุดตองวัด
สรุปเรื่องนี้ต้องเห็นเบิ่งเบิดเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น
เออ
อืม
เนาะ
นะพ่อเพิ่นบอกสู่ฟังเบิดแล้วดิพิจารณาเอา
แม่น
อ่า
ให้พิจารณาดูเอา
แม่น
มีชุด
ตัวเน้น
ตองหวดกับชุดโค้งชุดไทาย
อืม
อ่า ชุดเน้น
ฟันขาดได้โค้งชุดไทาย
อืมปั้นขาด
อืม
มันก็ฝันนะคืองวดก่อนน่ะฝันเห็นช้าง9ตัว
โอ้
ครับผม
ย
ก็ไปตีนับมันมี9ตัว
อืม
ค่ะ
อ่า
เอา ฝันเห็นช้างมันจะเป็นเจ็ดเพราะว่าตำราหนึ่ง
ครับ
เออ
ตำราหนึ่งมันก็เก้าอยู่แล้วก็นับเบิ่งเก้าตัวบ่เอาใส่กันที่ไปเอา7799ว่าซั่น โอ
อื้ ม
อืม
แขนเป็นแขนพี่น้อง ล่างตัวเดียวขอรอ15แล้วล่ะ
ตัวเด่นคือ15แต่ว่าบนชุดบนนี่พ่อมันใจ097นี่บ่
แม่นเพราะเพิ่นอยู่ทั้งเฮียน
เพิ่นอยู่เทิงเฮียนเอาพี่
โอ้
อื
น้องเดี๋ยวแอดมินจะขีดเส้นใต้ให้
ม
เห็นเพิ่นอยู่ทาง
ครับ
บนบ้าน
มา097มาโค้งสุดท้าย
เอ้า มาฝันว่า15นี่มันต้องอยู่ล่างตัว
โอ
อืม้
15
ครับ
097พี่น้องไปตาเหรียญแล้วได้097เลยพี่น้อง แล้วเสีย790เลย แต่พี่น้องไปพิจารณาเอา
แนวฝันน่ะหมอก็บ่ได้คิดลามกกับผู้ใด
โอ
ครับ
ฝันลามกนะมัน
้
ครับผม
โอ
ก็เลยบ่อยากแก้
้
บ่ได้คิดเรื่องจังซี่
ฝันก็คือฝัน
อืม
แต่มันนั่งฝัน
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยเป็นที่มาพี่น้องเอาแขนๆคือ
โอ้
แม่น
15โลดเนาะพ่อ
ครับ
แม่น
คือเว้าเป็นยังไงก็ฝันมักฝันชอบขนาดแต่ว่าหังบ่สมควรเว้าเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยบ่แม่นหมอซั่นที่เขาสิว่าผู้เขาได้ยินนะ
เออครับผม
อื ม
บ่ว่าแต่หมออยากฝันแต่ผู้ใดก็อยากฝันคือกันล่ะครับ
อืม
ฝันอยู่ฝันกินเพิ่นเอิ้น
อืม
บ่บ่ได้คิดบ่ไหวแล้ว
เออเออ
คิดยังบ่คิด
คิดว่าบ่คิดบ่ว่า
แม่น
อืมครับผมอืม
ให้เฮงๆรวยๆ
แต่มันถึงฝันไปเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม
097นะเด่นบนแล้วก็ล่าง
อืม
ครับผม
15ฝากตอน FC แฟนช่อง
โอ้ลืม
ฮะ
อันถาม255055นี่มาจากไหน
อืม ฝากติด
เออเอา
ตามเรื่องของ
5505
ครับ ลืม
ก็เสียงแรก
อืม
ก็เสียงซุมนี่ล่ะ
ครับ
ก็ยัง
อืม
เขาเอาเงิน1,000มาให้
โอ้ โอ้โอ้โอ้ที่ไปที่มาลืม
ใบ 500
อืม
เอาเงินบัตรใบ500
เอา
2ใบ
ตั้งแต่ตองวดเด้อครับเด้อ FC ครับนะอ่า
ตั้งแต่ตองวด อาจารย์
เอาว่าซั่น เจ้าฝากเขาไปซื้อยาว่าซั่นเอา
เออ
ฝากแต่หึงเนาะ
อืม
ในฝันนี่
ครับผม
เอาขึ้นไปไปซื้อเอาข่อยบ่ได้ไปไปซื้อเอาเจ้าว่าซั่นยาสูบ
เออครับ
ข่อยบ่ได้ไปตลาดไทยอีสาน
โอ
ยาสู้บจะไทยอีสานนะยาสูบ
ครับแมนอยู่ครับผมอืมอืม อืม ก็เลยมี
เอา
ก็เลยมี25กับ50กับ55
แม่น
มันเป็นตัวเดียวกัน
อืม
ก็เลยขยายออกไปแล้วก็เลยหลายตัว อืม
มันไม่ได้ถือเลขแล้วว่าก็บ่ตีใส่เลขดอก
เออ
อ่า
เขาเอาเงินมาให้ดิ
ครับผมอืม
โอ้ได้เงินได้ทองแล้ว
อืม
แม่น
คือว่าเลขนี่ตัวนี้แล้วมันบ่พอ
แม่น
บาทนี่เอา อันตัวนั้นคือ ตะตีไปหลายหลายอย่างเนาะ
ว้ายฝันหลายเนาะ
แคปภาพพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม ครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายแล้วบัดนี้ของคุณพ่อ
สำหรับแนวทาง พ่อหมอ ดูเทวดานะคะ แห่งความ
ครับหมอดูตาทิพย์หมอดูเทวดา
ซุ่ม วิ่งก็ให้เก้าไปคือเขา
โอ
โอ้้
เก้า
ตัวเดียวเก้าแล้วพ่อ
ตัวเดียว
นี่ละงวดที่หาวิ่งเก้า
ครับ
<laughs> ใครที่ชอบตัวเดียวแล้วพี่น้องได้จับ
เก้า
ตัวเดียวเก้านะคะตัวเดียวเก้า
เลย เก้าอีกเช่นเคย
เก้าเช่นเคยเก้ายังอยู่
อืม
เอาเขียนไว้ได้ไปยังหลักเก้าก็ได้
โอ้ถึงมาหอดปีใหม่กักคุณหมอเนาะ
ครับ เก้าไม่หนีไปไหนเก้ายังอยู่ครับพี่ครับ
อ๋อตัวเดียววงกลมเก้าคนพี่
อืม
ครับ
น้อง
เอา มักกะจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะครับผม
ตามนั้นพี่น้องเนาะขอให้โชคดีกันครับ
ครับ